สวัสดีค่ะ ลุงป้าน้าอาเป็นจั่งใดแน่คะ หน้าตาอาหารของเราวันนี้ เป็นตาแซ่บคือเก่าบ่ค่ะ มานะคะ มาดูการขายบุฟเฟ่อาหารของเราวันนี้ค่ะ
Hej, hej! En lundbuffé tar med idag.
Ja, oj, vilken liten
<laughs> Liten!
Det är för hela
<laughs> Varsågod. Ni måste vakna innan jobba, eller hur?
Vissa dagar mer än andra dagar.
<laughs> ลูกค้างงกาแฟสาวอุดร แก้วกาแฟสาวอุดรค่ะ เดี๋ยวจะลูกค้าตักข้าวเสร็จเดี๋ยวจะเอาไปให้ดูนะคะ เพิ่นว่า โอ้ย จะกินนี่ แก้วใหญ่ปานนี้บ่ ว่าซั่น ข้อยคิดว่ามันชา ว่าซั่น เพิ่นว่า ลูกค้าฉันแต่ละคน แม่ค้าก็ไม่ได้ใส่ย่อยนะคะ ตักเองเลยค่ะ ชอบแบบไหนนะคะเนาะ ว่าสิย่างไปปั๊มน้ำมันสักหน่อยหนึ่ง สิฮอดบ่นี่ ขายแนวกินไทยก็อยากกินขนอกขนมปังไส้กงไส้กรอกไปพุ้นเด้พี่น้อง เออ คือเพิ่นขายขนมปังเพิ่นก็อยากกินอาหารไทย เป็นเรื่องธรรมดา เจ้าของขายอาหารไทยก็อยากกินขนมปังไส้กรอก มาอีกแล้วนะคะ ลูกค้าของเรา ลูกค้าของเรามาอีกแล้วนะคะ Tack, tack. En nummer två med biff. Ja. Det är bra så. Vi tar ungefär 10 minuter. Hej. Så, tack, tack. Ha det så bra. Hej då. หมดสองเนื้อ หมดสองเนื้อ ว่าสิเอาถ้วยกาแฟไปให้พี่น้องเบิ่ง สองคนนี้ตักเสร็จเดี๋ยวจะเอาถ้วยกาแฟไปให้ลุงป้าน้าอาดูนะคะ ลูกค้าก็เข้าใจท้วงแก้วกาแฟสาวอุดรค่ะ ลูกค้าสองคนนี่เพิ่นสิมาตักประจำประจำ มากินอาหารของเฮาทุกมื้อค่ะ แต่ได้พี่น้อง ถ้ามีบุฟเฟ่ต์นะคะ สองคนนี้นะคะ ลูกค้าประจำของทางร้านเลยค่ะ กินก็กินเร็วค่ะ แต่ได้ไม่ถึง 10 นาที <laughs> สงสัยเขาเจ้ามีเวลาพักหน่อยค่ะพี่น้องคะ กินอาหารนี่บ่ถึง 10 นาที งงกับการกินอาหารของเพิ่นแบบกินเร็วคักค่ะพี่น้อง กินแล้วแบบไม่ถามหากาฟงกาแฟเลยนะคะ ฟ้าวกินก็เราก็ฟ้าวไปประมาณนี้ไหมค่ะ กะว่าเพิ่นบ่ได้ล่ะ เพิ่นมีเวลาพักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กว่าสิขับรถมาฮอด ทุกที่ก็จะมีเวลาของเขาครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งได้จั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็อยู่ไกลเฮา แต่ว่าเพิ่นสิขับรถมาฮอดค่ะ เบิ่งแก้วกาแฟสาวอุดร ลูกค้าว่าสาวอุดรกินชาค่ะ แต่ว่าบ่แม่นนะคะ สาวอุดรกินกาแฟค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะค่ะเนาะ Tre.
Ja.
Så. แม่นนี่ Så, vill ni ha kvitto på den?
Nej, tack.
Varsågod. โอ้ย จะเอาเงินทอนไปแลกกันนะ มีเงินเลยเต้ ขายของมาทั้งวี่ทั้งวันยังไม่ได้ตังค์สักบาท ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ประเทศสวีเดนสิจ่ายเงินเป็นในบัตรเด้อค่ะเด้อ สิดีกับเฮานำค่ะ ว่าตรงที่สาวอุดรอยู่ เขาไม่มีตู้ฝากเงินสดแล้วนะคะ แอนต้องเอาไปฝากแบบในเมืองพุ้นแหมค่ะพี่น้องคะ แต่เป็นตู้ฝากที่เป็นใส่ห่อแล้วเราก็เสียตังค์นะก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้อยากฝากปานใดค่ะ ฝากเงินยังเสียตังค์เด้พี่น้อง ประเทศสวีเดน ว่าเขาจะมีเป็นถุงให้บริษัทนะคะ เป็นถุงแล้วเราก็นับเงินใส่ข้างใน แล้วก็เอาไปฝากจั่งซี้แหมค่ะ ก็เสีย แต่ว่าถ้าเป็นตู้ฝากเหมือนที่เมืองไทยของเรานะ อยู่เขตโกโบเลหลุมนี่บ่มีแล้วค่ะ ต้องเข้าไปที่พัทธิเลนะคะ มันก็บ่เข้าใจคือกันค่ะว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือเอาออกเนาะค่ะเนาะ ถ้าสิฝากเงินสดนี่ต้องเดินทางเข้าไปในเมืองค่ะพี่น้องคะ ก็เลยบ่ค่อยที่สิอยากรับปานใดเด้ กับลูกค้าเรื่องเงินสดนี่ แต่ว่าคันลูกค้าต่างประเทศมา ต่างชาติมา เพิ่นก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้แลกมา เฮาก็เอาค่ะ ก็แล้วก็เอาไปซื้อของคืนมากับร้านเราประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ล่ะค่ะ ตัก ตักลูกพี่ตัก อยากกินอะไรก็ตักเองไปเลยนะคะ ลูกค้าบ่เว้าภาษาอันได้ทั้งภาษาอังกฤษ บ่เว้าได้ทั้งภาษาสวีเดนพี่น้อง สิโบสิเบเอา โชคดีก็สิได้กินถืกอยู่ดอก โชคบ่ดีแม่ค้าก็สิจักสิฟังเป็นหยังล่ะ เขาก็เข้าใจเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าแอนก็บ่ได้ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่อง ลูกค้าก็บ่ได้เว้าภาษาอังกฤษนำค่ะ ก็เลยเป็นแบบซีโบยซีเบค่ะ จนได้นับเงินเหรียญมากินข้าวแล้วนะคะ หมดเงินแล้ว